ข้าวคลุกน้ำพริกกะปิครับ วันนี้ก็จะมีน้ำพริกกะปิเหลืออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาผัดใส่กับข้าวครับ ก็จะใช้ไฟอ่อนๆนะครับ น้ำพริกกะปิครับ ก็ประมาณสองช้อนนะครับ ผัดน้ำพริกกะปิกับไฟอ่อนๆนะครับ ให้หอมๆนะครับ ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้กระทะแห้งครับ หอมดีแล้วก็ใส่ข้าวลงไปคลุกได้เลยนะครับ เราผัดให้เข้ากันครับ เราผัดไปเรื่อยๆให้เข้ากันดีนะครับ ให้ข้าวกับน้ำพริกกะปิเข้ากันดีครับ อ่า พอเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ปิดไฟได้เลยครับ เราก็จะพักข้าวคลุกน้ำพริกกะปิไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไข่ชะอมนะครับ น้ำมันร้อนดีแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ กลับด้านนะครับ สุกดีทั้งสองด้านแล้วนะครับ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันครับ ต่อไปก็จะเอาผักไปทอดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบอเนกประสงค์กับไข่นะครับ ผสมรวมกันครับ ก็จะชุบแป้งทอดนะครับ เอาผักชุบไปในแป้งนะครับ แล้วก็เอาลงทอดได้เลยครับ มะเขือยาวนะครับ ฟักทองครับ แครอทครับ ถั่วฝักยาวครับ ใช้ไฟอ่อนๆในการทอดนะครับ เหลืองแล้วก็คอยกลับด้านนะครับ สุกแล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ต่อไปก็ทอดผักที่เหลือจนเสร็จนะครับ พร้อมแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะครับ ไข่ชะอมครับ ผักทอดนะครับ แครอทครับ มะเขือยาวครับ ถั่วฝักยาวครับ สุดท้ายก็จะเป็นข้าวคลุกน้ำพริกกะปินะครับ ที่เราผัดไว้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวคลุกน้ำพริกกะปิครับ ก็มีไข่ชะอมนะครับ แล้วก็ผักทอดตามชอบเลยนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ